วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย วันนี้วันที่27วันนี้อนามัยมาตรวจบ้านโว้ย อาหารเด็กตาโคโดโมะพริกเผา เครื่องแกงตาลุงเบนมายองเนส นม แล้วหม้อลงมา เอาเติมน้ำที่ได้มาจากการขี้กู แล้วเอาไปตั้งไว้เติมนมลงไปเสร็จแล้วตามเครื่องแกงลงไปเลย เติมเด็กตาโคโดโมะลงไปด้วย เติมไปเยอะเลย เสร็จแล้วตั้งไฟ จะใครมากดกิ่งบ้านกู สวัสดีครับวันนี้ผมมาจากอนามัยนะครับ ได้ยินว่ามีคนหนึ่งนะครับทำอาหารเก่งมากเลยนะครับผมเลยกดลงไปใน Facebook นะครับแล้วก็เจอที่อยู่ของคนคนนั้นนะครับนั่นก็คือที่นี่นี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบการทำอาหารของเขากันนะครับ กดทำไมฮะ โอ้สงสัยผมมาผิดบ้านนะครับโอ้ยถูกแล้วเข้ามาเลย โอ้ย โอ้จริงๆเขาสุภาพกว่านี้นะครับเขาไม่เป็นอย่างนี้นะครับมึงช่วยเอาพริกไทยไปตีหวยดำนั่นทีดิมันพูดมากชิบหายเลย ก็ได้ครับหยุดพูดก็ได้ครับสงสัยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่สุภาพเท่าไรนะครับโอเคไม่เป็นไร ผมถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของชายนะครับโอ้เคี่ยวต่อไปเคี่ยวเติมยาระงับประสาทโอ้ อร่อยแซ่บมากครับ ลองกินดิ เคี่ยวต่อโอ้อย่าเดินเพ่นพ่านในบ้านกูได้ไหม เดี๋ยวโอ้ยชี้ฟาดหัวเลย ไปนั่งไปดำนั่งก็ได้ครับอ้าวนี่ มินี่ให้มึงยาระงับประสาทของกู ช้อนด้วยเปิดฝาให้ด้วยไอ้กินอย่างเงี้ย กิน ก็ได้ครับเผื่อมึงจะได้ขาวขึ้นมาเพราะมันสีขาว อร่อยมากครับ นี่ กูหมักด้วยกูหมักมันน้ำหมักปลาเชงเลยเคี่ยวตีกูเนี่ยแหละ โอ้อร่อยมากเลยนะครับเขาคงไม่ได้เคี่ยวด้วยตีนจริงใช่ไหมครับเนี่ย กูเคี่ยวจริงโอ้เคี่ยวจริงมีน่าทำไมรสชาติแปลกๆโอเคเอานมมาอีกวะ ใส่ลงไป คน โอ้ย เอาไอ้ดำพูดมากจริงเลย หากูพม่าอีกแล้วโอ้ย ทนไม่ไหวอ่ะไม่พูดมูจะพูดอะไร เอาคุกกี้ไปกินไหมขอบคุณครับ หยุดพูดด้วยนะ ครับครับครับเข้าใจครับโอ้นี่คงเป็นวัฒนธรรมของเขานะครับ วัฒนธรรมหาหิวเลยเหรอเอาชามไปชามไป เอาเก็บคุกกี้ ชิ้นสุดท้ายกินด้วย ชิ้นสุดท้ายแฟนซวยนะครับ อร่อยมากครับ เอานี่ เอาไป นี่ข้าวต้มแห่งพระเจ้า อร่อยเลิศรส ยิ่งกว่าเชฟหมีทำเอาไปอีกช้อนหนึ่ง อีกช้อนหนึ่ง อีกช้อนหนึ่ง เติมผงโกโก้นิดหน่อย กินได้เลยหรือเปล่าครับเนี่ยลองก่อน โอเคตากูแล้ว เติมไปอีกเติมนมให้ด้วย เติมนมให้หน่อยได้เลย โอเค กินได้ นี่อะไรนะครับอ๋อเล็บหมาขี้เลื้อนแถวบ้านกูเองแหละฮ่าอร่อยมากใช่ไหมล่ะ ผมไม่เอาเลยนะครับผมไม่เอาแล้ว โอ้ไม่น่ามากินเลยกู ผมอยากจะบอกนะครับว่าอาหารบ้านคุณเนี่ย อันนี้เอาไปด้วย ยาระงับประสาทของคุณใช่ไหมไม่ใช่เหรอครับเนี่ย ผมไม่อยากกินเลยของคุณอีกแล้วนะครับ มันรสชาติเหมือนกับมึงกินไป ไอ้พูดมากก็ได้ กินก็ได้ครับ กินก็ได้ ยังไม่นั่น โอ้นี่เป็นอะไรที่แย่ที่สุดที่ผมเคยกินมาเลยนะครับ มึงว่าอย่าระงับประสาทกูเหรอผมไปดีกว่ามั้งครับเนี่ย บายบายครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำนั่นพูดว่าอะไรวะน่ะเอ้ยมัน โอ้ ปล่อยเขาไปเถอะ โอ้ย เหนื่อยจริงเลยวันนี้ ต้องการนอนโดยด่วนนะครับเนี่ย โอ้ยมึงแกที่ไหนมึงมานอนบ้านกูแล้ววะ มึงลุกไปจะไม่ยุ่งกับกูกูเหนื่อยทำรายการเมื่อวานกูเหนื่อยกูเจอไอ้ดำ เฮ้ย จะไม่ยุ่งกับกู เดี๋ยว อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาจากอนามัยนะครับก็มาตรวจบ้านอีกคนหนึ่งนะครับคนนี้เป็นคนที่สุภาพมากเลยครับแต่ผมจะไม่ไปบ้านไอ้หาเหมนู่นอีกแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
Got my cake, no surströmming today. The coffee is so strong it could probably kill a small animal.